สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่สนุกสนุกกันเนาะ มาเช็คพลังงาน ผู้อ่านเชื่อว่าทุกคนน่ะ ก็น่าจะอยากรู้เนาะว่าคนที่เรารักพลังงานของเขาวันนี้เป็นยังไง ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับเราเป็นยังไง เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะอยากรู้ทุกวันน่ะ คนที่เรารัก คนที่เราสนใจอะเนาะ มาเรามาเช็คพลังงานกันก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานคุณกันก่อนนะคะ ว่าอารมณ์ของคุณตอนนี้ คลิปนี้มันจะตรงกับพลังงานของคุณไหม ถ้าดูแล้วมันไม่ใช่มันไม่ตรงก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ขอพลังงานครูบาอาจารย์ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงาน อนุญาตให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยนะคะ เปิดทางเปิดพลังงานให้ด้วยค่ะ ดูซิว่าพลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไงพลังงานของคุณตอนนี้คุณพยายามที่จะ balance อารมณ์ความรู้สึกตัวเอง ไม่ให้มากไปไม่ให้น้อยไป มันเป็น feel อารมณ์ที่คุณพยายามที่จะประคับประคองสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง หรือไม่เช่นนั้นคุณก็เหมือนอยากกลับไปหาใครสักคนหนึ่ง คนรักของคุณนี่แหละ เป็นพลังงานที่คุณอยากจะกลับไป อยากจะกลับไปพูดไปเคลียร์ อยากหวนกลับไปหาคนที่คุณรักเพื่อกลับไปคุยไปเคลียร์กับปัญหาต่างๆ ที่มันยังค้างคาคาใจคุณอยู่ตอนนี้ ที่คุณคิดวนไปเวียนมาอยู่ตอนนี้ คุณอยากเคลียร์อยากจะ ทำให้ปัญหานี้มันชัดกระจ่างมากขึ้น เป็น feel อารมณ์ที่คุณพยายามที่อยากจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือกับคนที่คุณรักนี่แหละ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ คุณยังมีความต้องการคุณยังมี passion กับเขาอยู่ ยังอยากจะต้องการเริ่มต้นใหม่กับเขาอยู่นะคะ พลังงานหน้าไพ่เห็นได้เลยว่าความรู้สึกคุณมันยังวนเวียนอยู่เลย เหมือนคุณต้องการอยากจะกลับไปคืนดีอะ กลับไปเคลียร์ปัญหา อยากจะกลับไปพูดคุยไปหาข้อตกลง เหมือนรอการกลับมา รอการเดินทาง รอการเคลียร์การพูดคุยการเจรจา การเจรจาหาข้อตกลง ผู้อ่านมีความรู้สึกว่า พลังงานของคุณตอนนี้นะ ถ้าคุณมีปัญหากับคนที่คุณรัก ผู้อ่านเชื่อว่าคุณยังไม่คิดที่จะเลิก ยังรอการพูดคุย ยังรอการหวนกลับมาเคลียร์ปัญหา กลับมาเริ่มต้นใหม่ ที่จะไปกันต่อข้างหน้า หรือรอการเดินทาง หรือรอให้เขาเดินทางมา ผู้อ่านเชื่อแบบนั้น นะคะ ถ้าใครคิดว่าโอ้ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่ได้รอ ฉันไม่ได้รอเขาแล้ว ฉันจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว ยังไม่ไม่คิดที่จะกลับไป อันนั้นเลื่อนผ่านได้เลย ไม่ใช่พลังงานหน้านี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ คุณยังรอการที่จะพูดคุยการเจรจาการประนีประนอม การที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาอยู่ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณ เราไปต่อกันเลยค่ะ มา นึกถึงหน้าใครคนนั้นของคุณเอาไว้นะ ว่าพลังงานของเขาวันนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้เขาเป็นยังไง อารมณ์ความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ขอพลังงานท่านที่เปิดทางอนุญาตให้แก่เราด้วยค่ะ ตอนนี้เหรอ <laughs> แบกมาเต็มที่เลยอีโก้เนี่ย เออ เป็นฟีลอารมณ์ที่มีเหตุผล แต่ก็เป็นคนที่มีอีโก้มากๆ ตอนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ตรงนะ คือถ้าจะเข้าไปพูดตอนนี้ เขาพูดตรงมาก ไม่ได้ถนอมน้ำใจเราอะตอนนี้ เป็นการที่อยากคุยอยากเคลียร์กับเรานะ บอกได้เลยว่าอยากเคลียร์แต่ไม่เคลียร์ คือกวนมาก เอาจริงกวนโอ้ยมาก อยากพูดอยากคุย อยากเคลียร์แต่ไม่ทำ เป็นฟีลอารมณ์ที่ไม่ ไม่พร้อมที่จะคุยกับเราอะเรื่องมากว่างั้น ทำตัวแบบเรื่องมาก ใครคนนั้นของคุณนะ กวนประสาทคุณมากๆวันนี้นะ อยากคุย อยากเคลียร์ แต่ไม่คุย แต่ไม่เคลียร์หรอก เหมือนกับเขาเบื่อ เป็นฟีลอารมณ์ที่ตอนนี้ใครจะอะไรกับเขา มาพูดกับเขาตอนนี้เขาไม่ฟังอ่ะ เขารู้สึกเป็นคนที่ขี้เบื่อ ไม่อยากจะฟังอะไรใครทั้งนั้นน่ะ ใครจะมาดีมาร้ายไม่สนน่ะ เบื่อ เป็นฟีลอารมณ์ที่ดูเรื่องมากวันนี้นะคะ ใครคนนั้นของคุณเนาะ แล้วก็เหมือนอยากอยู่นิ่งๆอ่ะ เป็นฟีลอารมณ์ที่อยากอยู่นิ่งๆ แต่ถามว่า ไอ้คำว่านิ่งๆนั้นน่ะ ไอ้คำว่าไม่คุย ไอ้คำว่าเบื่อนั่นน่ะ ไม่อยากจะอะไรกับใครอ่ะ ถามว่าจิตใจของเขาตอนนี้หมกมุ่นค่ะ เขาคิดอะไร เอาใจออกจากตรงนั้นไม่ได้ เรื่องที่เขากำลังอยากจะคุยอยากจะเคลียร์เนี่ย ไม่แน่อาจจะเป็นเรื่องของคุณ หรืออาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเขาก็ได้นะคะ น่าจะเป็นพลังงานของคุณ <laughs> นึกถึงเรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ สิ่งเก่าๆ แน่นอนต้องเป็นของคุณแน่นอนนะคะ ไอ้เก่าคนนั้นไม่รู้ว่าเก่าคนไหนนะ ผู้อ่านก็เข้าข้างคุณ <laughs> ยังคิดถึงเรื่องเก่าๆ ไม่สามารถเอาความรู้สึกนั้นออกไปได้ มันยังทรมานอยู่ในใจอ่ะ แต่ไม่ทำอะไรนะ <laughs> นิ่งมากอารมณ์ของเขา บอกได้เลยอยากกลับไปขอโทษ อยากได้รับโอกาส อยากกลับไปขอโทษขอโอกาส แต่มันเป็นความรู้สึกที่เขามองว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน ไม่ว่าจะเป็นอะไรในชีวิตของเขานี่แหละ เนี่ยพลังงานของคุณก่อนหน้านั้นเห็นไหมคะ เนี่ยยังอยากจะกลับไปหาคุณ อยากได้รับโอกาสจากคุณ อยากไปขอโทษขอโอกาสหรือได้รับโอกาสจากคุณ คิดถึงคุณค่ะ คนคนนี้เป็นฟีลอารมณ์ที่เหมือนเขารอ เป็นพลังงานที่เหมือนรอจังหวะโอกาสเวลา เหมือนกับ อยากมานะ แต่เหมือนเขารอ เป็นพลังงานที่ ดูไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาแต่ใจนี้คิดถึงคุณหนักมาก ผู้อ่านบอกได้เลยว่า คนคนนี้คิดถึงเรื่องของคุณ เอาความรู้สึกออกจากคุณไม่ได้เลย ต่อให้เขาจะพยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะไปทำงานทำอะไร พยายามให้ลืมคุณอะไรยังไงก็ตาม ความรู้สึกที่มีกับคุณอ่ะ มัน มันมีอยู่ตลอดเวลา เขารักคุณค่ะ ต่อให้จะทำเป็นเหมือนไม่แคร์ไม่สนใจนิ่งนะ เป็นฟีลอารมณ์ที่ ดูเข้มแข็ง ชัดเจนในชีวิตของตัวเอง จัดการโน่นนี่นั่นได้เหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณ ปฏิเสธคุณด้วยซ้ำบางพลังงาน นิ่งใส่คุณ แต่รักคุณมาก พลังงานของคนคนนี้ดูย้อนแย้งเนาะ ดู ใจกับความรู้สึกกับการกระทำนี่มันสวนกันมากมากเลยอะ ขอเถียงเลยว่าถ้าบอกว่าไม่รักนี่ไม่ใช่อ่ะ คือมันเป็นความรู้สึกที่รักคุณมาก ถ้าคุณ จะเป็นคนความรักในรูปแบบไหนที่ไม่ถูกต้องมีอะไรยังไงก็ตามคุณเป็นหนึ่งเดียวอะตอนเนี้ย อยากมาหาคุณแต่รอจังหวะโอกาสเวลาที่มันเหมาะสม เนี่ยพลังงานไพ่คุณก่อนหน้านั้นเห็นไหมคะ เหมือนคุณก็รอเขา เขาก็รอคุณ ต่างคนต่างรอที่จะมาพูดคุยกันกลับมาหากัน เชื่อว่าเอากันออกจากหัวไม่ได้ค่ะ รอคอยการเดินทางที่จะมาหากันน่ะ อยากจะปลดปล่อยทับบล็อกกันอยู่ตอนนี้นะ เขาอยากให้คุณปลดบล็อกนะ เหมือนคนคนนี้ได้รู้ใจตัวเอง ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะไม่มีความกล้ามากพอที่จะทำอะไรกับคุณ เหมือน ยึกยึกยักยักในในการที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่วันนี้ รู้สึกว่ารู้ใจตัวเองละ รักคุณ อยากจะไปต่อกับคุณ คุณตอนนี้คุณน่าจะมีกำแพงแล้วค่ะ คุณน่าที่จะมีกำแพงกับเขา บางพลังงานนี่ก็บล็อกเขา ขอพลังงานด้วยค่ะ สองใบไม่เอานะ อ่า บอกได้เลยนะคะ นี่สองใบนี้ทำให้ได้เห็นเลยว่าตอนนี้ถ้าคุณนิ่งใส่เขา ถ้าคุณไม่คุยกับเขา คุณมีกำแพงกับเขา คนคนนี้ คุณคือที่หนึ่งในใจเขาเลยนะ ต่อให้เขาจะมีใครในชีวิตยังไงก็ตาม คุณคือหนึ่งเดียวในใจของเขาตอนนี้ ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าความรู้สึกคุณกับเขาไม่ได้แตกต่างกัน หนึ่งหนึ่งออกมา หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญ คุณก็รักเขา อย่าบอกว่าไม่รัก เขาก็รักคุณ ต่างคนต่างเห็นคุณค่าในตัวกันและกัน ขณะที่ตอนนี้อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน อาจจะยังไม่ได้ take action อะไร แต่บอกว่าได้เลยว่าความรักที่มันมีอยู่ในหัวใจมันเต็มเปี่ยม คือที่หนึ่งของกันและกันนะตอนเนี้ย ต่างคนต่างรอจริงๆค่ะ เขารอคุณ คุณก็รอเขา รอคอยการที่จะกลับมาหากัน แอบสืบแอบส่องกันด้วย เขาส่องคุณนะคะ ตอนนี้นะ ถ้าเงียบไปอ่ะ ถ้าเขายังไม่ได้ทำอะไรบอกได้เลยว่าคนคนนี้แอบส่องคุณ แล้วมันเป็นอะไรที่เขาอยากพยายามกับคุณ อยากจะทำ เขาเรียกว่าต่อให้มันจะยาก ต่อให้มันจะต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนก็ตาม คนคนนี้คิดวางแผนอยู่ว่าจะจัดการจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าคุณตอนนี้คุณนิ่งใส่เขา คุณมีกำแพงใส่เขา มีระยะห่างกันตอนนี้ บางพลังงานนะคะ คุณอาจจะเป็นรักในทางเลือกของเขาก็ได้ แค่บางพลังงานนะ ไม่ใช่ทุกคน แต่คนคนนี้คิดฟุ้งค่ะ คิดฟุ้งมาก ว่าเขาจะจัดการยังไงดี เขาจะทำยังไงดีกับสถานการณ์ตอนนี้ เพราะเขารู้สึกว่าเขารักคุณมาก ถึงแม้ว่าจะยังไงเขามองว่าคุณคือส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา เขาอยากทำให้ความรักครั้งนี้ ที่ก่อนหน้านั้นมันไม่อาจจะไม่มีความมั่นคงมากพอ เขาอยากทำให้มันมั่นคงแต่งงานการใช้ชีวิตด้วยกัน พลังงานของเขานะคะ เขาอยากติดต่อสื่อสารมาหาคุณค่ะ เขารักคุณมาก พลังงานของพวกคุณนะ คิดถึงกันหนักมาก ตัวเขาเองนั่นแหละ ก็คิดถึงคุณหนักมาก ถ้าคุณมองว่าตอนนี้เขานิ่งไป เขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน คิดถึงกันหนักจริงๆค่ะ บอกได้เลยว่าพลังงาน ดึงดูด แรงดึงดูดเข้าหากันหนักมาก พลังงานของพวกคุณเป็นเนื้อคู่ เห็นได้เลยว่าพวกคุณเป็นเนื้อคู่ เนื้อคู่จิตวิญญาณ เลิกกันยาก คิดถึง บอกได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คิดถึงคุณน่ะ คิดถึงหนักมากเลยอ่ะ ฟุ้งซ่านเลยอ่ะ ความรักครั้งนี้เขาไม่ได้ยอมแพ้นะ เอาจริง ไม่ได้ยอมแพ้ เขาจะมาหาคุณค่ะ เขาจะไม่นิ่งอีกต่อไปแล้ว เขาจะไม่ยึกยึกยักยักอีกต่อไปแล้ว เพราะตอนนี้ถ้าเงียบก็คือคุณก็เงียบเหมือนกัน คุณก็ไม่ได้ที่จะเทคอะไรแล้วต่อไปนี้ ต่างคนต่างรอคอยแต่ในที่สุดแล้วคนคนนี้ผู้อ่านเชื่อว่า ถ้ารอไปกว่านี้คุณหันหลังไปแน่ๆ คุณไม่ได้อยู่จุดนี้แน่ๆ เพราะฉะนั้นเขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันถูกต้อง ทำอะไรที่มันถูกต้องกับความรักครั้งนี้ อยากจะเข้ามาจริงจังคอมมิตเมนต์กับคุณ มันถึงเวลาแล้ว พลังงานของพวกคุณ ถึงจะยังไงก็ตามบอกได้เลยว่าพวกคุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ถึงแม้ว่าคนเรามันไม่บางพลังงานมันก็ไม่ได้มีเนื้อคู่คนเดียวอะ จะจบจากคนนี้อย่างน้อยมันก็ได้มีการได้ใช้ชีวิตร่วมกันวิบากกรรมร่วมกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนจัดสรรต้องให้ได้มาเจอกัน พวกคุณเป็นเนื้อคู่กันค่ะหนีกันไม่พ้นหรอก นี่เห็นไหม เขาจะกลับเข้ามาทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง เห็นถึงความมั่นคง พลังงานผู้อ่านเห็นถึงธาตุดินเกิดขึ้นนะคะ มังกรพฤษภกัน เขาจะมาทำทุกอย่างให้มันดูจริงจัง ถึงเวลาแล้วที่มันจะช้ามันจะนิ่งไปไม่ได้แล้ว เพราะรู้สึกว่าเขาเครียดเรื่องนี้มานานมาก เขาต้องลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว มันเห็นได้เลยว่าเขาต้องลงมือจริงๆ เขาต้องไปข้างหน้าแล้ว มันจะมีการเดินทางแล้วก็จะมีการพยายามกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ รู้สึกว่าถ้าช้าไปกว่านี้เขาก็ไม่สบายใจ เขาค่อนข้างที่จะเครียดแล้วคิดถึงคุณตลอดเวลา แม้แต่ตัวคุณเองก็เหมือนกันผู้อ่านมองอย่างนั้น เพราะว่าพลังงานของพวกคุณมันเป็นการเชื่อมจิตวิญญาณสองใบนี้ แล้วก็ก่อนหน้านั้นไพ่ไพ่สามใบเนี้ยเป็นการเชื่อม ถ้าคุณรู้สึกว่าอ๋อไม่ได้คิดเลยค่ะ ไม่ได้รอเลยค่ะ คุณเลื่อนผ่านเลย คลิปนี้ไม่ใช่พลังงานคุณแน่นอน พลังงานของพวกคุณน่ะเชื่อมกัน บางครั้งคุณอยู่ดีๆนี่แหละ คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณก็อยู่ได้นะ คุณก็เข้มแข็งแล้วนะ คุณก็อยู่ได้แต่จู่ๆคุณก็คิดถึงเขาขึ้นมา มันเป็นแรงดึงดูดซึ่งมันเป็นพลังงานเขาคิดถึงคุณมากๆ พลังงานนั้นมันก็เชื่อมมาที่คุณ คุณก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรนะ คุณก็อยู่ของคุณดีๆ แต่จู่ๆคุณก็คิดถึงเขาขึ้นมา นั่นแหละค่ะ คือพลังงานเชื่อมเชื่อมด้านจิตวิญญาณ เพราะพลังงานหน้าไพ่มันขึ้นให้เห็นชัดมาก บางครั้งคุณก็มองว่าคุณจะหันหลังนะ คุณไม่ได้แคร์แล้ว คุณไม่อยู่จุดนี้แล้วรู้สึกดูปัญหาเยอะ อุปสรรคปัญหาเยอะคุณไม่เอาแล้ว คุณจะหันหลังแล้ว คุณมีระยะห่างแล้ว ทำใจได้แล้ว แต่จู่ๆคุณก็รู้สึกว่า อุ๊ย จู่ๆก็คิดถึงเขาขึ้นมา ทั้งๆที่เราตั้งใจแล้วนะว่าจะบล็อก ตั้งใจแล้วนะว่าจะหันหลัง แต่ความรู้สึกนี้มันก็เกิดขึ้นมาเพราะความรู้สึกเขาก็คิด เวลาที่เขาคิดถึงคุณมากๆ คุณก็พลอยได้รับความรู้สึกนั้นไปด้วยนะคะ ดูซิว่าเขาจะทำยังไง แต่แน่นอนเขาจะมาอยู่แล้วค่ะ เขาจะมาพยายามกับคุณอยู่แล้ว เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุข เขาเครียด ทรมานอะ ในการที่เขาก็มองว่าเขาอยู่ได้นะ เขาก็เข้มแข็งนะ เขาก็เป็นคนที่เป็นคนที่ไม่ได้จะยอมใคร แต่ในที่สุดแล้วมัน มันไม่ไหวกับความรู้สึกจริงๆ ความรู้สึกของเขา เขาจะทำอะไรไหมคะ แน่นอนค่ะ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่อยู่แล้ว มีการเดินทางมาค่ะ นี่คือการเดินทาง เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาจะมาดูแลรับผิดชอบชีวิตคุณ มาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เป็นความ อ่า ชัดเจน เป็นความจริงจังมั่นคง แน่นอนค่ะ เขาจะทำให้ดีที่สุด เป็นการเริ่มต้นใหม่ ไพ่สวยงามมากต่อเชื่อมกัน ตอนนี้ถ้าพวกคุณอยู่ไกลกัน อยู่ห่างไกลกัน บางพลังงานเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ เขาจะเดินทางมาค่ะ คนคนนี้จบ ถ้าจบกันไปจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ จะมาทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด จะมาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ จะมาดูแลคุณ แล้วเขาจะทำให้ดีที่สุด เขาตั้งใจแล้วค่ะ คนคนนี้นะ ตอนนี้เขามองคุณเป็นคนยังไง มา มาเช็คกันหน่อย สายตาที่เขามองคุณตอนนี้เขามองคุณยังไง โอ้ย คุณมีเสน่ห์กับเขามากๆค่ะ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดกับเขามากๆ ขณะเดียวกันคุณเป็นคนที่เงียบ นิ่ง มีโลกส่วนตัว เป็นฟีลอารมณ์ที่บางครั้งก็เหมือนกับ ชอบใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ปลีกวิเวก และสิ่งที่เห็นได้ คุณไม่ได้ปลีกวิเวกถึงเหมือนกับตัดโลกภายนอกไม่ใช่นะ ขณะเดียวกัน คุณเป็นคนที่มีคนที่เปี่ยมไปด้วยปัญญา เป็นคนที่มีความฉลาด แต่คุณไม่ได้แสดงอะไรออกมาเพื่ออวดใครนะว่าคุณรู้คุณอะไร แต่มันดูมีเสน่ห์ ความฉลาดของคุณ มันเป็นคุณอยู่ของคุณเงียบๆ คุณใช้ชีวิตสมถะ ขณะเดียวกันมันก็เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่น่าค้นหา ดึงดูดเขามากๆ ขณะเดียวกัน บางครั้งคุณดูอารมณ์เย็น ใจเย็น ดูเหมือนเข้าใจโลก ดูเหมือนเป็นคนที่ใจเย็นอยู่กับตัวเอง แต่อย่าให้คุณได้ใจร้อนนะ คุณเอาตายนะ คือถ้าคุณได้ใจร้อนขึ้นมาอะไรก็เหมือนกับทานคุณไม่อยู่อ่ะ คุณเป็นคนที่หัวดื้อหัวรั้นเอาแต่ใจ แต่ถ้าในเรื่องความรักเขามองว่าคุณเลือกที่จะนิ่งใส่ คุณไม่คิดที่จะไปกระโตกกระตากหรือกระตือรือร้นอะไรในเรื่องความรัก ถึงแม้ว่าคุณจะรักก็ตาม คุณเป็นคนที่ขี้หึงสำหรับเห็น คุณเป็นคนที่หวงของ คุณเป็นคนที่ชอบในเรื่องการเงิน เอาจริงๆมันก็ไม่มีใครไม่ชอบ แต่ว่าคุณน่ะจะรู้สึกว่าโฟกัสในเรื่องการเงินมากๆ เป็นคนที่ ความสุขของคุณอย่างหนึ่งคือการเก็บออม ทำให้ชีวิตของคุณมั่นคง คุณเป็นคนที่รักครอบครัว ขณะเดียวกันถ้ามีคนรักคุณก็เป็นคนที่รัก อ่า เป็นคนรักที่ดี เป็นคนที่มั่นคงและจริงจังกับคนที่คุณรัก คุณหว คุณเป็นคนที่หวงของ แล้วก็สิ่งที่เขามองอ่ะ คุณเป็นคนที่เปิดใจกับเรื่องความรักยากมากๆ แล้วก็มีพื้นที่ความเป็นส่วนตัว ไม่ชอบให้ใครมายุ่ง ชอบอยู่ในที่มันสงบ แล้วก็ถ้ามีแฟนคุณเป็นคนที่รักแฟนคุณมาก เป็นคนรักที่ดีอ่ะ ตัวคุณเองอ่ะ แต่อย่าให้ได้โกรธเชียวนะ อย่าให้คุณได้โกรธเชียวนะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ มา มาดูอ่าบทสรุประหว่างคุณกับเขากันนะ ไม่เอาเยอะนะคะ อะไรก็ตามที่เคยเหนื่อย ที่เคยอ่าเจ็บ ที่เคยเป็นปัญหากัน ทุกอย่างจะเคลียร์กันนะคะ เพราะพวกคุณรักกันมาก จะมีการมี passion ต่อกัน อะไรที่เหนื่อย อะไรที่เจ็บ มันจะมีการจบ เพื่อมาเริ่มต้นใหม่ เพราะพวกคุณรักกัน ยังไงมันก็ทิ้งกันไปไม่ได้ มันมีพลังงานความเป็นเนื้อคู่อยู่ตรงนั้นมากๆ พลังงานด้านจิตวิญญาณ มันจะมีการพยายามเพื่อที่จะมาค่อยพัฒนากันไปให้มันดีที่สุด จะมาเริ่มต้นใหม่ แล้วจะทำให้ความรักครั้งนี้มันดี ให้ถึงที่สุด มีความพยายามกับความรักครั้งนี้ ถ้าก่อนหน้านั้นไม่ได้คิดที่จะพยายาม เขาจะกลับเข้ามาพยายามกับความรักครั้งนี้ เพราะเขาและคุณรักกันค่ะ ยังรักและต้องการกัน อะไรที่เจ็บ อะไรที่เสียใจทำให้กันเหนื่อยถอดใจครั้งนั้น พวกคุณเคลียร์ปัญหาตัดทิ้งไป เพื่อเริ่มต้นเพื่อพยายามกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่คือพลังงานคุณและเขาในวันนี้นะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ